Hello, welcome back to TOEIC Expert. สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert รายการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วข้อสอบ TOEIC ไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่มีกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆก็จะทำข้อสอบได้นะครับ พบกับผมอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์นะครับ เพื่อมาติวข้อสอบ TOEIC กัน อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ เอ็ม โอ อี radio thai dot net เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยดีกว่า วันนี้นะครับเราเดินทางมาถึง Season two Episode สิบเจ็ด ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ หัวข้อของเนื้อหาวันนี้ก็คือ the present simple the present simple ก็เป็นหัวข้อที่ข้อสอบ TOEIC ชอบเอามาออก In this episode, you will learn about the present simple. This lesson is divided into four parts. Number one, verb forms. Number two, the structure. Number three, the usages. And number four, incomplete sentences. เนื้อหาวันนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วน ส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือ verb forms หรือ verb รูปต่างๆ ส่วนที่สองนะครับก็คือ the structure หรือโครงสร้างของ present simple ส่วนที่สามก็จะเป็น the usages หรือการใช้ และส่วนสุดท้ายนะครับ incomplete sentences อันนี้ก็จะเป็นแนวข้อสอบ TOEIC ส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็คือ verb forms. Before you learn any tense, it's good to know all the verb forms in English. To me, there are five verb forms. Number one, the infinitive. Number two, the present simple. Number three, the past simple. Number four, the past participle. And number five, the ing form. ก่อนที่เราจะเรียน tense ใดๆเนี่ย คุณผู้ฟังควรรู้ verb รูปต่างๆก่อนในภาษาอังกฤษนะครับสำหรับอาจารย์ อาจารย์จะถือว่ามีทั้งหมด ห้า รูปนะครับ รูปที่หนึ่งเนี่ยก็คือรูป infinitive หรือที่เราเรียกว่า verb แบบไม่ผัน verb แบบไม่ผันก็คือ verb เดิมๆเลย คุณผู้ฟังนึกถึงหนอนก่อนที่จะกลายเป็นผีเสื้อ ไอ้หนอนนั่นแหละคือ infinitive รูปที่สองนะครับ ก็คือ verb ช่องที่หนึ่ง รูปที่สามคือ verb ช่องที่สอง รูปที่สี่คือ verb ช่องที่สาม และรูปที่ห้าคือ verb เติม ing เรามาดูตัวอย่างจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ Infinitive เช่น eat คุณผู้ฟังสังเกตไหมครับ eat ที่แปลว่ากินเนี่ยเป็น verb เดิมๆเลย เราไม่ได้ไปเปลี่ยนเลย เราไม่ได้ไปเติมอะไรเลย ลองเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ก็จะได้ eat eats eat หรือ eats สังเกตไหมครับ เวลาเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง เนี่ย มันจะมีทั้งหมดสอง version โอเค ตรงนี้ต้องฟังดีๆนะครับ verb ช่องที่ หนึ่ง จะมีสอง version จะมี สอง แบบ แบบที่ไม่ลงท้ายด้วยตัว s กับแบบที่ลงท้ายด้วยตัว s เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า verb ช่องที่ หนึ่ง ของ eat คืออะไร ก็ต้องตอบว่า eat eats แบบนี้ ต่อไปนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นช่องที่ สอง ก็จะได้ ate ate เปลี่ยนเป็นช่องที่ สาม ก็จะได้ eaten eaten และเปลี่ยนเป็น verb เติม ing ก็จะได้ eating eating เนี่ยแหละครับทั้งหมด ห้า รูปนะครับผม ดูตัวอย่างอีกดีกว่า infinitive เช่น play สังเกตนะครับ play ก็เป็น verb เดิมๆ เป็น verb ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเติมใด ๆ เปลี่ยนเป็นช่องที่ หนึ่ง คุณก็จะได้ play plays อย่าลืมนะครับ ช่องที่ หนึ่ง มี สอง แบบ แบบไม่ลงท้ายด้วยตัว s กับแบบลงท้ายด้วยตัว s เพราะฉะนั้นต้องพูดว่า play plays ช่องที่ สอง played played เติม ed เข้าไปกลายเป็นช่องที่ สอง ed ที่อยู่ใน played ออกเสียงเป็นตัว d ออกเสียงเป็นดอเด็ก เพราะฉะนั้นเวลาออกเสียง played played ก็คือพูด play ธรรมดาแล้วก็มีเสียง d ตามมาแหละครับ played ช่องที่ สาม played played ความน่าสนใจคือถ้า verb ช่อง สอง ลงท้ายด้วย ed verb ช่องที่ สาม ก็จะลงท้ายด้วย ed เช่นกัน ส่วน verb เติม ing ง่ายมากก็คือ playing playing ตัวอย่างถัดไป infinitive be เห็นไหมครับ be เป็น verb เดิมๆ เป็น verb ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ คุณผู้ฟังลองแปลงร่าง be ให้กลายเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง สิครับ ถ้าเราจะแปลงร่าง be ให้กลายเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง เราก็จะได้ is am are is am are แปลงร่าง verb to be เป็นช่องที่ สอง ก็จะได้ was กับ were แปลงร่าง verb to be เป็นช่องที่ สาม ก็จะได้ been been แปลงร่าง be เป็น verb เติม ing คุณก็จะได้ being being ตัวอย่างต่อไป infinitive คือ do สังเกตไหมครับ do เป็น verb เดิมๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ คุณลองเปลี่ยน do เป็นช่องที่ หนึ่ง คุณก็จะได้ do or does do does ใช่ไหมครับ ช่องที่ หนึ่ง มักจะมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันที่ไม่ลงท้ายด้วย s กับเวอร์ชันที่ลงท้ายด้วย s เพราะฉะนั้นจึงต้องเป็น do แล้วก็ does เปลี่ยนเป็นช่องที่ สอง คุณก็จะได้ did เปลี่ยนเป็นช่องที่ สาม คุณก็จะได้ done เปลี่ยนเป็น verb ing คุณก็จะได้ doing โอเค doing infinitive have infinitive have เห็นไหมครับ have have verb เดิมๆเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ คุณลองเปลี่ยนเป็นช่องที่ หนึ่ง คุณก็ได้ have or has have or has เห็นไหมครับเวอร์ชันหนึ่งมี สอง แบบ แบบไม่ลงท้ายด้วย s กับแบบลงท้ายด้วยตัว s ตรงนี้สำคัญมากๆ เปลี่ยนเป็นช่องที่ สอง คุณก็จะได้ had had เปลี่ยนเป็นช่องที่ สาม คุณก็จะได้ had เปลี่ยนเป็น verb เติม ing คุณก็จะได้ having having The golden rule is in your sentence the subject can only be followed by a verb one and a verb two นี่คือกฎเหล็กนะครับ นี่คือกฎเหล็กอยากให้คุณฟังจำตรงนี้ไว้ก่อน จริงๆกฎมันมีหลายข้อเลย แต่กฎเนี้ยถือเป็นกฎเหล็ก ถือเป็นกฎพื้นฐานเลย กฎก็คือในประโยคของคุณผู้ฟังเนี่ย ตัวประธานจะตามด้วย verb หนึ่ง หรือ verb สอง เท่านั้น ทันไหมครับ ตัวประธานจะตามด้วย verb หนึ่ง หรือ verb สอง เท่านั้น ถ้าเป็น verb อื่นที่ไม่ใช่ verb หนึ่ง ที่ไม่ใช่ verb สอง แล้วเราเอาไปวางหลังประธาน น่าจะผิดไวยากรณ์ ยกตัวอย่าง คุณผู้ฟังไม่สามารถพูดว่า John be a teacher John be a teacher ผิดนะครับ ประโยคไหนที่พูดไม่ได้เนี่ยอาจารย์ก็จะขีดค่าให้นะครับทำไมพูดไม่ได้ครับ เพราะว่า be ในประโยคนี้มันไม่ใช่ verb หนึ่ง แล้วมันก็ไม่ใช่ verb สอง มันจึงไม่สามารถอยู่หลัง John ซึ่งเป็นประธานได้ John is a teacher พูดได้ครับ เพราะว่า is เป็น verb ช่องที่หนึ่งโอเค John was a teacher พูดได้ เพราะว่า was เป็น verb ช่องที่สอง John being a teacher พูดได้ไหมครับ คุณผู้ฟังพูดไม่ได้หรอก เพราะอะไร เพราะว่า being ไม่ใช่ verb หนึ่ง และก็ไม่ใช่ verb สอง นะครับ และ John being a teacher พูดไม่ได้ เพราะว่า being ไม่ใช่ verb หนึ่ง และไม่ใช่ verb สอง นี่ถือเป็นกฎพื้นฐานที่อยากจะให้จำไว้ให้ดีๆนะครับ โอเคครับ ไปส่วนต่อไปของเนื้อหาวันนี้ ส่วนต่อไปคือ the structure อันนี้ก็สำคัญนะครับ คุณฟังจะต้องรู้โครงสร้างของแต่ละ tense เวลาเรียนเรื่อง tense วันนี้เราเรียน the present simple คุณฟังก็ต้องรู้โครงสร้างของ present simple โครงสร้างของ present simple ง่ายมากๆเลยก็คือ subject plus verb one ประธานบวกกริยาช่องที่หนึ่ง จริงๆง่ายมากเลยเวลาได้ยินคำว่า present คิดถึง verb หนึ่ง เพราะฉะนั้น present simple subject บวก verb ช่องที่หนึ่งนะครับ ดูตัวอย่างนะครับผม I eat beef ยังไม่ต้องสนใจความหมายหรือการใช้นะครับ สนใจโครงสร้างก่อน I eat beef เป็น present simple แน่ๆ รู้ได้ยังไง I เป็น subject eat เป็น verb ช่องที่หนึ่ง I play tennis เป็น present simple แน่นอน I เป็น subject play เป็น verb ช่องที่หนึ่ง I am a teacher I am a teacher I เป็น subject am เป็น verb ช่องที่หนึ่งก็เป็น present simple ความน่าสนใจคือ ถ้าคุณฟังเปลี่ยน I เป็น he จะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองพูดตามที่บ้านเลยครับ He eats beef. He eats beef. สังเกตไหมครับ พอเปลี่ยน I เป็น he ปุ๊บ verb ช่องที่หนึ่งลงท้ายด้วยตัว s ทันที อย่างที่บอกไปแล้ว verb ช่องที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีสอง version version แบบไม่ลงท้ายด้วย s กับเวอร์ชันแบบลงท้ายด้วย s ตอนนี้อาจารย์กำลังสอนอยู่ว่าเมื่อไหร่ต้องใช้เวอร์ชันที่ลงท้ายด้วยตัว s นะครับ ดูในวงเล็บเลยนะ If the subject is he or she or it, the verb one must end with an s แค่นี้เลยสั้นๆ ง่ายๆ ถ้าประธานเป็น he หรือ she หรือ it ตัว verb หนึ่งเนี่ยจะต้องลงท้ายด้วยตัว s เสมอนะครับ จริงๆ ให้จำว่า he she it เนี่ยเป็นเพื่อนกัน มี he ก็ต้องมี she มี it มี she ก็ต้องมี he มี it มี it ก็ต้องมี he she จำไว้ว่า สาม ตัวนี้มันเป็นเพื่อนกัน เวลามันไปมันไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันต้องใช้กฎเดียวกัน จำแบบนี้เราจะจำง่ายนะครับ He plays tennis เห็นไหมครับ He plays tennis subject คือ he plays ลงท้ายด้วยตัว s He is a teacher. He is a teacher. Subject คือ he is เป็น verb to be ที่ลงท้ายด้วยตัว s นี่คือ structure นี่คือโครงสร้างนะครับผม เมื่อรู้โครงสร้างแล้ว เราไปดูการใช้กันดีกว่า the usages คือการใช้ We use the present simple to talk about things that happen repeatedly ชัดไหมครับคุณผู้ฟัง เราจะใช้ present simple เพื่อพูดถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่เกิดขึ้นเป็นประจำอะไรประมาณนี้ For example, I play tennis every Sunday. I play tennis every Sunday. ก่อนอื่นเช็คโครงสร้างก่อน play เป็น verb ช่องที่หนึ่งเพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็น present simple แน่นอนนะครับผม ฉันเล่นเทนนิสทุกทุกวันอาทิตย์ เห็นไหมครับ ทุกๆวันอาทิตย์จะเกิดอะไรขึ้นทุกๆวันอาทิตย์ ฉันเล่นเทนนิส วันอาทิตย์ที่แล้วฉันเล่นเทนนิส วันอาทิตย์นี้ฉันเล่นเทนนิส วันอาทิตย์อีก สาม สัปดาห์ ฉันก็จะเล่นเทนนิส นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกิดขึ้นเป็นประจำ My dad drinks coffee twice a day. My dad drinks coffee twice a day. สังเกตนะครับ drinks เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง แบบลงท้ายด้วยตัว s เพราะอะไร วงกลม my dad หนาๆเลย my dad แปลว่า พ่อของฉัน พ่อของฉันเนี่ยคือผู้ชายคนเดียว ผู้ชายคนเดียวก็มีค่าเท่ากับ he จำได้ไหมครับ ถ้าประธานเป็น he or she or it เนี่ย ตัว verb ช่องที่ หนึ่ง จะต้องลงท้ายด้วยตัว s จึงไม่แปลที่ drinks drinks ลงท้ายด้วย s แบบนี้นะครับ ก็แปลตรงตัวเลย พ่อของฉันเนี่ย ดื่มกาแฟ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง วันนะครับพ่อของฉันดื่มกาแฟ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง วัน ไอ้ตรง twice a day เนี่ยก็เป็นการตอกย้ำว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ เป็นประจำขนาดไหนครับ สอง ครั้งต่อวันไง ถ้า หนึ่ง ครั้งต่อวัน คุณฟังก็พูดว่า once a day once a day once o n c e ถ้าเกิดขึ้น สาม ครั้งต่อวัน คุณฟังก็พูดว่า three times a day three times a day ถ้าเกิดขึ้น สี่ ครั้งต่อวัน คุณฟังก็พูดว่า four times a day four times a day ถ้าเกิดขึ้นหลายครั้ง แบบระบุตัวเลขไม่ได้ก็พูดว่า many times a day ไปอะไรแบบนี้นะครับ ไปต่อดีกว่าตัวอย่างต่อไป We always eat pork. We always eat pork. ก่อนอื่นเลยเช็คโครงสร้าง eat โอเค eat เป็น verb ช่องที่หนึ่งนะครับ เป็น verb ช่องที่หนึ่งเพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็น present simple แน่นอนนะครับ แปลตรงตัวเลย พวกเรามักจะกินเนื้อหมู พวกเรามักจะกินเนื้อหมู ไอ้คำว่า always เนี่ยแหละ เป็นคำที่แสดงความถี่ที่ขนาดไหน บ่อยมากๆ บ่อยมากๆ ชัดเจนครับประโยคนี้ก็คือเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไอ้คำที่แสดงความถี่เนี่ยไม่ได้มีแค่ always คำเดียว มีตั้งหลายคำเลยนะครับ นอกจาก always ก็จะมี sometimes ที่แปลว่าบางครั้งบางคราว คุณผู้ฟังสามารถพูดว่า we sometimes eat pork เรากินเนื้อหมูบางครั้งบางคราว และมีคำว่า hardly hardly ที่แปลว่านานๆที คุณผู้ฟังสามารถพูดว่า we hardly eat pork we hardly eat pork พวกเรากินเนื้อหมูแบบนานๆที พวกเรานานๆทีกินเนื้อหมูนะครับ แล้วอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจมากคือคำว่า never เราชาวไทยเนี่ยชอบแปล never ว่าไม่เคย อยากให้คุณผู้ฟังแปลใหม่ ถ้าคุณผู้ฟังเจอ never ใน present simple ให้เลิกแปลว่าไม่เคยนะครับ ให้แปลว่าปกติไม่ทำดีกว่านะครับ ให้แปลว่าปกติไม่ทำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังพูดว่า we never eat pork we never eat pork อย่าแปลว่าพวกเราไม่เคยกินเนื้อหมู ให้แปลว่าปกติพวกเราไม่กินเนื้อหมู แปลแบบนี้จะตรงกว่านะครับ Let's go. We use the present simple to talk about facts. เราสามารถใช้ present simple เพื่อพูดถึงความจริงหรือสิ่งที่เป็นเรื่องจริงก็ได้ เช่น My sister lives in L A. My sister lives in L A ก่อนอื่นเลยนะครับ ดูคำว่า lives lives อันนี้เป็นเวอร์ชันที่หนึ่งแบบลงท้ายด้วยตัว s เพราะว่าอะไร เพราะว่า my sister วงกลม my sister หนาๆเลยแปลว่าน้องสาวหรือพี่สาวก็ได้นะครับ น้องสาวของฉัน น้องสาวของฉันกี่คน คนเดียว เพราะว่า my sister ไม่ได้ลงท้ายด้วยตัว s น้องสาวของฉันคนเดียวเนี่ย ก็คือผู้หญิงคนเดียว ผู้หญิงคนเดียวมีค่าเท่ากับ she เมื่อ subject เป็น he หรือ she หรือ it verb หนึ่งลงท้ายด้วยตัว s เพราะฉะนั้น lives แบบลงท้ายด้วยตัว s ถูกแล้วนะครับ แล้วก็แปลไปเลย น้องสาวของฉันใช้ชีวิตใน แอล เอ น้องสาวของฉันใช้ชีวิตใน แอล เอ อันนี้ถือเป็นความจริงนะ เป็นความจริงเกี่ยวกับตัวน้องสาวของฉันจึงต้องใช้ present simple นะครับ เมืองนี้นะครับ ให้คุณฟังออกเสียงว่า แอล เอ แอล เอ เอาเสียง L มาเชื่อมกับ A นะครับ ก็เป็น แอล เอ แอล เอ ลองพูดตามนะครับ แอล เอ My sister lives in แอล เอ แบบนี้ โอเค I start work at nine A M I start work at nine A M ก่อนอื่นเลย start เป็น verb ช่องที่หนึ่งเป็น present simple แปลตรงตัวเลย ฉันเริ่มงานตอนเก้าโมงเช้า ฉันเริ่มงานตอนเก้าโมงเช้า นี่เป็น fact นี่เป็นความจริงเกี่ยวกับตัวฉัน การที่ฉันเริ่มงานตอนเก้าโมงเนี่ย ถือเป็นความจริงนะ ถือเป็นความจริงนะ เอาจริงๆประโยคเนี้ย คุณฟังก็จะมองว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำก็ไม่ผิดก็ไม่แปลก เมื่อวานฉันเริ่มงานเก้าโมงเช้า วันนี้ฉันเริ่มงานเก้าโมงเช้า พรุ่งนี้เดี๋ยวฉันก็เริ่มงานเก้าโมงเช้า จะมองเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำก็ได้ Let's keep going. The sun rises in the east. The sun rises in the east. ก่อนอื่นเลยนะครับ ดูคำว่า rises ออกเสียงสองพยางค์นะครับ พูดตามครับ rises rises ถ้าออกเสียงพยางค์เดียว rise rise แบบนี้มันจะรู้สึกว่าไม่เติม s ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมีการเติม s เพราะฉะนั้นออกเสียงเป็นสองพยางค์ rises rises นะครับ เป็น verb ช่องที่หนึ่งครับผม แล้วแบบ และเป็นแบบที่เติม s ด้วย เพราะว่า the sun คือดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ดวงเดียว มีค่าเท่ากับ it he she it verb เติม s ดวงอาทิตย์ขึ้นในทิศตะวันออกแน่นอน นี่คือความจริงนะครับ หรือจะมองเป็นความจริงตามธรรมชาติหรือตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ได้ โอเคครับ เมื่อเรียนมาถึงตอนนี้แล้ว คุณผู้ฟังพร้อมที่จะทำข้อสอบแล้วล่ะครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับของเนื้อหาวันนี้คือ incomplete sentences ประโยคที่ไม่สมบูรณ์หน้าที่ของเราคือทำให้ประโยคสมบูรณ์ซะ Let's start with number one มาดูข้อที่หนึ่งกันเลย Mister Anderson sometimes dot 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 to work. Mister Anderson sometimes dot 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 to work. เราเจอคำว่า sometimes sometimes ที่แปลว่าบางครั้งบางคราว เป็นคำที่แสดงความถี่ โอกาสที่จะใช้ present simple สูงมาก ๆ เลยนะครับ ดูตัวเลือกกันดีกว่า ตัวเลือก A drive ตัวเลือก B drives ตัวเลือก C driving ตัวเลือก D driven เอาจริง ๆ นะ ถ้าเราจะตัด choice เนี่ย เราตัด choice C กับ choice D ออกก่อนเลยจำกฎเหล็กที่อาจารย์สอนได้ไหม กฎเหล็กคืออะไร กฎเหล็กคือประธานไม่สามารถตามด้วย verb ing หรือ verb ช่องที่ สาม ได้ชัดๆนะครับ กฎเหล็กคือประธานไม่สามารถตามด้วย verb ing หรือ verb ช่องที่ สาม ได้ ข้อ C driving เป็น verb ing ตัดทิ้ง ข้อ D driven เป็น verb ช่อง สาม ตัดทิ้ง เหลือข้อ A กับข้อ B ข้อ A กับข้อ B เนี่ยอยู่หลังประธานได้ เพราะทั้ง A และ B เนี่ยเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ คุณผู้ฟังตอบเลย กาไปเลยคำตอบคือ Mister Anderson sometimes drives to work ตอบข้อ B ครับผม ต้องตอบ drives แบบเติม s เพราะว่า Mister Anderson เป็นผู้ชายคนเดียวมีค่าเท่ากับ he he or she or it. The verb one has to end with an s ถูกไหมครับ he she it verb ช่องที่ หนึ่ง ลงท้ายด้วยตัว s นะครับผมคุณ Anderson ขับรถไปทำงาน ถี่ขนาดไหนครับ บางครั้งบางคราวนะครับ บางครั้งบางคราว Number two ลองอ่านโจทย์ก่อนเลยนะครับ Most of the employees in this company dot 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 the train to work. Most of the employees in this company dot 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 the train to work ยังไงดีครับผม ตัวเลือกก็จะมี take, takes, has taken แล้วก็ taken เราก็มาดูก่อนว่าเราจะตัดตัวเลือกไหนทิ้งได้บ้างนะครับ ตัดตัวเลือกไหนทิ้งได้บ้าง ตัดข้อ C และข้อ D ทิ้งได้แน่นอน เพราะอะไรครับ Most of the employees เป็นประธานพหูพจน์นะครับ เป็นประธานพหูเป็น plural subject รู้ได้ยังไงว่าเป็น plural subject Most of the employees แปลว่าพนักงานส่วนใหญ่ แน่นอนครับ พนักงานส่วนใหญ่คือคนมากกว่าหนึ่งคน พนักงานส่วนใหญ่คือคนมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน เพราะฉะนั้นเป็นประธานแบบพหูพจน์ ประธานแบบพหูพจน์นะครับ ไอ้ verb ที่ตามหลังเนี่ยมันไม่สามารถลงท้ายด้วยตัว s ได้ จึงทำให้ตัดข้อ C ทิ้งได้ เพราะข้อ C ไม่ต้องสนใจ taken ในข้อ C เลยสนใจแค่ has has มันลงท้ายด้วยตัว s ยังไงก็ผิดนะยังไงก็ผิด ส่วนข้อ D taken อย่างที่บอกไปกฎเหล็กคือประธานไม่สามารถตามด้วยกริยาช่องที่ สาม ได้นะครับ ก็เหลือข้อ A take แล้วก็ข้อ B takes จะตอบข้อไหนดีครับ Most of the employees เป็น subject พหูพจน์ ถูกไหมครับ ไม่ใช่ he ไม่ใช่ she ไม่ใช่ it นั่นแปลว่าคุณต้องใช้ verb ช่องหนึ่งแบบไม่ลงท้ายด้วยตัว s คำตอบคือข้อ A คำตอบคือ take พูดไปเลยเต็มๆ Most of the employees at this company take the train to work พนักงานส่วนใหญ่ที่บริษัทแห่งนี้ขึ้นรถไฟไปทำงานนะครับ take the train to work ขึ้นรถไฟไปทำงาน ประโยคนี้เนี่ยเรามองเป็น fact ได้ เรามองเป็นความจริงได้ นี่คือความจริงเกี่ยวกับพนักงานส่วนใหญ่ที่บริษัทแห่งนี้ อะไรที่เป็น fact อะไรที่เป็นความจริง คุณก็ใช้ present simple คุณก็ใช้ verb ช่องหนึ่งไปแบบประโยคนี้นะครับ Now let's go to number three, please. Number three โจทย์ว่ายังไงครับ Every employee dot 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 to scan their fingerprint when entering or leaving the building. โอเค เขาบอกว่า every employee พนักงานทุกๆคนเนี่ย พนักงานทุกๆคน อะไรก็ไม่รู้ครับ สแกนนิ้วมือตัวเองเมื่อทำการเข้าหรือทำการออกตึกนี้ ตัวเลือกก็จะมี has มี have มี having แล้วก็มี to have ใช้วิธีตัด choice ก่อนเลยครับ choice ที่ผิดแน่ๆคือ choice C กับ choice D อันนี้ผิดแน่ๆ เพราะอะไรครับผม อย่างที่บอกนะครับ having เป็น verb เติม ing ไม่สามารถอยู่หลัง subject ไม่สามารถอยู่หลัง every employee ได้นะครับ ยึดตามกฎเหล็กของเราที่สอนไปตอนต้นครับ ส่วน to have to have ก็อย่างที่บอกสิ่งที่ต้องอยู่หลัง subject เนี่ยก็จะต้องเป็นไม่ verb หนึ่งก็ verb สอง แต่ to have เนี่ยไม่ใช่ทั้ง verb หนึ่งและ verb สอง to have เป็น to infinitive อยู่หลัง subject ไม่ได้ทำให้เหลือข้อ A กับข้อ B ถ้าตอบได้ตอบตอนนี้เลยครับ จะตอบ has หรือ have ดี ข้อนี้อาจจะต้องดอกจันใหญ่ๆ ข้อนี้ถือเป็นข้อหลอกที่ดีเลย Every employee ภาษาไทยแปลว่า พนักงานทุกคน คราวนี้เราชาวไทยเนี่ยอาจจะถูกหลอกอาจจะคิดไปเองว่า every employee เนี่ยมันน่าจะเป็น subject ที่เป็นพหูพจน์หรือเปล่า เพราะว่าเพราะมันแปลว่าพนักงานทุกๆคน พนักงานทุกคนก็น่าจะเกินหนึ่งคนใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ความตลกคือคำว่า every มันจะต้องตามด้วยคำนามที่เป็นรูปเอกพจน์ อันนี้คือความตลกครับผม every ตามด้วยคำนามที่เป็นรูปเอกพจน์ คือความหมายเนี่ยมันให้ความรู้สึกนะครับ มันให้ความรู้สึกเป็นพหูพจน์ แต่ด้วยรูปของมันต้องแยกกันนะครับ ระหว่างความหมายกับรูป ด้วยรูปของมันเนี่ยมันดันเป็นเอกพจน์ มันจึงทำให้ employee ไม่ลงท้ายด้วยตัว s เราก็ถือว่า subject ของเราเนี่ยเป็นเอกพจน์ไปเลย คำตอบจึงต้องเป็นข้อ A คำตอบจึงต้องเป็น has ถูกไหมคำตอบต้องเป็น has Every employee has to scan their fingerprint when entering or leaving the building พนักงานทุกคนต้องนะครับ has to ในประโยคนี้แปลว่าต้อง ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ ต้องสแกนนิ้วมือของตัวเองเมื่อทำการเข้าหรือทำการออกตึก แอบยากเหมือนกันสำหรับข้อนี้ถ้าไม่รู้ว่า every ตามด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์นะครับผม Now let's go to number four ไปข้อ สี่ กันเถอะ ข้อ สี่ นะครับ โจทย์บอกว่า all employees dot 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 to scan their fingerprint when entering or leaving the building ข้อที่ สี่ กับข้อที่สามเนี่ยมีความคล้ายกันนะครับ ต่างกันที่ subject ถ้าย้อนกลับไป ข้อที่ สาม subject คือ every employee ข้อที่ สี่ subject คือ all employees ต่างกันยังไงครับ ถ้าเป็น all employees อันเนี้ยเป็น subject พหูพจน์แน่นอน คือมันชัดมาก ๆ เพราะว่า employees ลงท้ายด้วยตัว s นะครับ ลงท้ายด้วยตัว s ยังไงดีครับ ตัดข้อ สี่ กับข้อ D ทิ้งครับ เหลือข้อ A กับข้อ B เหลือ has กับ have คำตอบก็คือข้อ B คำตอบคือ have พูดไปเลยครับ all employees have to scan their fingerprint when entering or leaving the building คำแปลก็เหมือนข้อ สาม เลยครับ คำแปลก็เหมือนข้อ สาม เลยครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังก็จำไว้ว่า อ๋อ every บวกคำนามที่เป็นเอกพจน์ ส่วน all บวกคำนามที่เป็นพหูพจน์ แต่เวลาแปลแปลเหมือนกันเลย แปลว่าทุกๆ ใช่ไหมครับ every ก็ทุกๆ all ก็ทุกๆ แต่ในแง่ของการใช้มันใช้ต่างกันนะครับ Now let's go to number five ไปข้อ ห้า กันนะครับ ข้อ ห้า โจทย์บอกว่า the coffee shop dot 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 at seven the coffee shop dot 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 at seven โอเค ร้านกาแฟร้านเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ ตอน เจ็ดโมง ตัวเลือกก็จะมี opening are opening open and opens เรามาตัด choice กันก่อนเลยดีกว่า choice ที่ผิดแน่ ๆ เลยอะแน่ ๆ เลยคุณผู้ฟังก็คือข้อ A กับข้อ B ไง เพราะอะไร ข้อ A opening เป็น verb เติม ing อย่างที่เราคุยกันกฎเหล็กคือ สิ่งที่จะตามหลัง subject ได้ สิ่งที่จะตามหลังจาก coffee shop ได้ มันก็จะต้องเป็นไม่ verb หนึ่งก็ verb สอง ถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ได้เข้าข่าย ถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ verb หนึ่ง verb สอง ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลย ส่วนข้อ B เนี่ย R opening opening ไม่ต้องสนใจสนใจแค่ R คำเดียวพอ R ไม่สามารถตามหลังประธานที่เป็นเอกพจน์ได้ The coffee shop ร้านกาแฟกี่ร้านคุณฟังร้านเดียว คุณใช้ R กับร้านกาแฟร้านเดียวมิได้ไง เหลือข้อสี่กับข้อ D ครับ เหลือ open and opens The coffee shop ร้านเดียว ร้านเดียวคือมันไง คือมันไง มันคือ it ไง he she it verb หนึ่งเติม s the answer is D the answer is opens แบบเติม s นะครับ พูดเต็มๆครับ The coffee shop opens at seven ร้านกาแฟร้านนี้เปิดตอนเจ็ดโมงนะครับ ร้านกาแฟร้านนี้เปิดตอนเจ็ดโมง ประโยคนี้มองเป็น fact ได้ มองเป็นความจริงได้ เป็นความจริงเกี่ยวกับร้านกาแฟร้านเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ verb ช่องที่หนึ่งก็ต้องใช้ present simple หรือคุณจะมองว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำก็ได้นะครับ เมื่อวานไอ้ร้านเนี้ยเปิดเจ็ดโมง วันเนี้ยไอ้ร้านเนี้ยก็เปิดเจ็ดโมง เรานอนหลับไปตื่นมาพรุ่งนี้ไอ้ร้านเนี้ยก็เปิดเจ็ดโมงอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะมองเป็น fact หรือจะมองเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำก็ได้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไปข้อ หก กันดีกว่านะครับ ข้อ หก โจทย์ว่าอย่างไรครับ One of my colleagues dot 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 from Russia. One of my colleagues dot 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 from Russia โอเค ตัวเลือกก็จะมี is มี am มี are และก็มี be ตัดข้อ D ทิ้งก่อนเลย คุณผู้ฟัง be เป็น infinitive นะครับ อย่างที่เราบอกกันมาตลอดตามหลัง subject จะต้องเป็น verb หนึ่ง หรือ verb สอง เท่านั้น ถ้าเจอตัวอื่นที่ไม่ใช่ verb หนึ่ง verb สอง ตัดทิ้งไปก่อน be เป็น infinitive ตัดทิ้งนะครับ is am are โอเค มีโอกาสเพราะว่า is am are เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ตัดข้อ B ก่อนเลย ตัดข้อ B ก่อนเลย am ใช้ไม่ได้แน่นอน เพราะถ้าคุณเห็น am คุณต้องเห็น I ข้างหน้าสิ เหลือ is กับ are เหลือ is กับ are หรือข้อ A กับข้อ C ถ้าตอบได้ตอบก่อนเลยครับผม ข้อนี้ก็ต้องดอกจันใหญ่ๆ ข้อนี้ก็ถือเป็นข้อหลอกที่ดีนะครับ คนสอบหลายคนนะครับ เห็น colleagues เติม s เลยเลยตอบ C เลยตอบ R ทันทีเลยถูกหลอกเต็มๆนะครับ ถูกหลอกเต็มๆ ข้อนี้นะครับ ในโจทย์วงกลมคำว่า one หนาๆเลย one คือหนึ่งไงคุณผู้ฟัง One of my colleagues หนึ่งในเพื่อนร่วมงานของฉัน คือฉันมีเพื่อนร่วมงานหลายคนอะฉันมีเพื่อนร่วมงานหลายคนอะแต่ฉันพูดถึงเพื่อนร่วมงานแค่คนเดียว คนเดียว เพราะฉะนั้นประธานหรือ subject เนี่ยมันเป็นเอกาพจน์ จึงใช้ are ไม่ได้ คุณต้องใช้ is คำตอบคือข้อ A นะครับ เพราะฉะนั้นพูดไปเลยครับ One of my colleagues is from Russia หนึ่งในเพื่อนร่วมงานของฉันมาจากประเทศรัสเซีย รัสเซียนะครับเวลาออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษก็ Russia แบบนี้นะครับ พูดตามที่บ้าน Russia พยางค์ที่สองเป็นชะเบาๆชะเบาๆ Russia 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 เอาละครับ เป็นยังไงบ้างกับเนื้อหาวันนี้ เนื้อหาวันนี้ไม่น่าจะยากไปนะครับ ก็อยากให้คุณผู้ฟังทวนบ่อยๆ ซ้อมบ่อยๆ นะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนและรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอ็ม โอ อี radio thai net และอาจารย์ก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ฟังเขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรเข้ามาติชมรายการนะครับ เราจะได้เอาคำติชมพวกนี้ไปพัฒนารายการต่อไป โดยส่งมาที่สถานีวิทยุศึกษา ถนนศรีอยุธยา แขวงทุ่งพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็วงเล็บด้วยนะครับว่าเป็นรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert สำหรับวันนี้อาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ และอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการ ก็จะต้องขอลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert See you next week.